ยายใส่หลานๆ มาหดผักให้ค่ะ ตอนเย็น 4 โมงเย็น หนุ่มกรุงเทพได้มารดน้ำผักให้คุณยาย น้ำไหลค่อยๆ แม่ จักเป็น บ่หนาวติบุงกี
ไม่หนาว
ไม่หนาวเหรอ ทำไมไม่ใส่กันหนาว ป้าหนาวจัง ป้าผักยายคืองามแท้ เอา มันไม่ใช่รดอย่างนั้นนะลูก รดไปทีละแปลง
รดหมดแล้ว
เหรอ บ่แม่นเจ้าสิมาซีดแปลงนั่นแปลงนี่ไปจังได๋ มันก็ซีดไปซีดจังซี่ล่ะ หนูก็รดไปทีละแปลงสิลูก
เมื่อกี้รดหมดแล้ว
เหรอ น้องนนท์ไปไหน ทำไมหนูไม่เรียกออกมาด้วย เกิบแดงนี่คืออีหมาคักเนาะ ไปใส่ก็เห็นเอาไปนำ ไปแคมป์บาสป้าก็เห็นหนูเอาไป น้ำมันไหลค่อยเนาะ
ใช่
ตรงนี้สายยางมันไม่
เอาผักสลัดนี่แม่ก็งามแล้วอยู่ดีนะแม่เนาะอันนี้
สายยาง
<laughs> ตีเอ้ย เวลาลากสายยางหนูก็ดู ว่ามันจะโดนผักยายนะจ๊ะ อ่ะ อึบ อ่ะ